เพราะว่าล่าสุดค่ะทางกกต.สงขลาค่ะเขาลงพื้นที่เทศบาลเมืองคอหงส์ตรวจติดตามการอบรมคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งย้ำการปฏิบัติงานถูกต้องตามกฎหมายสร้างความเชื่อมั่นประชาชนพร้อมเชิญชวนผู้มีสิทธิ์ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกเขตล่วงหน้าในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้ค่ะ ที่ห้องประชุมชั้นห้าเทศบาลเมืองคอหงส์ค่ะได้มีการจัดอบรมคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งหรือว่ากปนเขตเลือกตั้งที่สามเพื่อจะเตรียมการเลือกตั้งนอกเขตล่วงหน้าของจังหวัดสงขลาค่ะโดยมีนายธนกิจนาคจารุพงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสงขลาลงพื้นที่ตรวจติดตามการดำเนินงานการอบรมในครั้งนี้ซึ่งจัดขึ้นเพื่อจะเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจและก็แนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ให้แก่คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งให้สามารถดำเนินการตามระเบียบแล้วก็กฎหมายที่เกี่ยวข้องได้อย่างถูกต้องแล้วก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันค่ะซึ่งจากการตรวจติดตามแล้วก็สอบถามผู้อำนวยการเขตเลือกตั้งในพื้นที่ก็พบว่าการเตรียมความพร้อมก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยทางด้านเรื่องของบุคลากรแล้วก็การบริหารจัดการโดยครอบคลุมตั้งแต่การรับแล้วก็การจัดการวัสดุอุปกรณ์การตรวจสอบการตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งการตรวจบัตรแสดงตนตลอดจนขั้นตอนการบรรจุซองแล้วก็การจัดส่งบัตรเลือกตั้งไปยังจังหวัดต้นทางของผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งในกรณีการเลือกตั้งนอกเขตโดยได้เน้นย้ำคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งทุกฝ่ายปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรอบคอบแล้วก็ยึดถือระเบียบข้อกฎหมายอย่างเคร่งครัดเพื่อให้การดำเนินการในทุกขั้นตอนเป็นไปด้วยความถูกต้องโปร่งใสและก็ตรวจสอบได้ค่ะ
สำหรับการเลือกตั้งนอกเขตนะคะเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งที่มีภูมิลำเนาอยู่ต่างจังหวัดแต่ว่าเดินทางมาปฏิบัติงานหรือว่าศึกษาเล่าเรียนอยู่ในพื้นที่สามารถใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้แทนในเขตของตนได้โดยไม่ต้องเดินทางกลับภูมิลำเนาและก็ภายหลังการลงคะแนนบัตรเลือกตั้งนะคะก็จะถูกจัดส่ง กลับไปเก็บรักษาไว้ในสถานที่ที่ปลอดภัยที่จังหวัดตอนทางของผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนอกจากนี้ค่ะทางผอ.กกต.สงขลาก็ยังได้ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเตรียมความพร้อมในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านี้ระหว่างเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะโดยขอให้เตรียมเอกสารบัตรแสดงตนให้พร้อม รวมทั้งเพื่อเวลาในการเดินทางเอาไว้ด้วยค่ะเนื่องจากว่าหน่วยเลือกตั้งกลางโดยเฉพาะเขตสามของจังหวัดในพื้นที่เทศบาลเมืองคอหงส์นะคะจะมีผู้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าจำนวนกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คนถึงถือว่ามากเลยนะคะฟังเสียงค่ะ
เป็นการลงคะแนนล่วงหน้า ในวันที่หนึ่งที่จะถึงเนี่ยนะครับเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา นะครับที่เลือกตั้งกลางก็จะมีการอำนวยความสะดวกอยู่แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้เราได้มีการเตรียมตัวก่อนเช่นบัตรต่างๆเหล่านี้ครับ เตรียมให้พร้อมก่อนก่อนที่จะไปเพราะว่าที่เลือกตั้งกลางเนี่ย เป็นที่ที่มีผู้มีสิทธิ์มารวมตัวกันที่เดียว เหมือนของเขตเนี่ยครับ เขตเราเนี่ยมี ผู้มาแสดงตนลงทะเบียนไว้ประมาณหมื่นกว่าคน นะก็แสดงให้เห็นว่าจะมีการมารวมตัวกันที่จุดเดียวมีเยอะแน่นอนฉะนั้นบางเรื่องถ้าหากว่าเกิดติดขัดในเรื่องเวลาต่างๆเช่นเรามาช้านะ ก็อาจจะ มีปัญหาในการใช้สิทธิ์ได้เหมือนมาเกินเวลาแบบนี้ก็ ก็ไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้ก็มาแต่เนิ่นๆมีการเตรียมตัวมาแต่เนิ่นๆนะครับคิดว่าฟ้าฝนก็น่าจะเป็นใจอยู่นะครับ
ช่วงนี้นะคะต้องบอกว่าแค่อีเลือกตั้งแล้วการห้าเสียงก็เลยเข้มข้นขึ้นสักนิดนะคะมีการ
อืม ค่ะ
พบประชาชนกันอยู่ทุกวันถ้าเราเห็นช่วงนี้เนี่ยบรรยากาศการห้าเสียงนะคะในพื้นที่ก็จะคึกคักขึ้น
มัน